สีเลนะสุขติงยันติจะถึงสุคติก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงโภคสมบัติก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ จะถึงซึ่งความดับกิเลสตัณหาทั้งหลายก็เพราะศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเยดังนั้นสาธุชนควรชำระศีลให้บริสุทธิ์สะอาด เมื่อศีลบริสุทธิ์สะอาดแล้วสมาธิและปัญญา เอาไว้ก่อน ศีลบริสุทธิ์สะอาดดี เมื่อเรามีสติสังวรระวังตั้งใจอยู่ว่าจะละชั่วประพฤติดีทำใจให้บริสุทธิ์สะอาด สำรวมในศีลตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่เป็นทางเกิดแห่งความดีและความชั่ว เป็นทางเกิดแห่งความผิดและความถูก ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดีมีตาก็เป็นตาดีมีหูก็เป็นหูดี มีจมูกก็เป็นจมูกดี มีลิ้นก็ลิ้นดีมีกายก็กายดีมีใจก็ใจดี พระสติสัมปชัญญะดีคุ้มกันความเสียหายไม่ให้เกิดขึ้น แต่สติสัมปชัญญะตัวนี้ไม่ดี มีพลังอ่อนไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ได้ มีตาก็ตาหาเรื่องมีหูก็หูหาเรื่องมีจมูกก็หาเรื่องมีลิ้นก็หาเรื่อง ลิ้นมันหาเรื่องอย่างไรเขาทำกับข้าวให้ทานก็มันไม่ถูกปากแน่หาเรื่องมาแล้วจะได้มีกายสัมผัสก็หาเรื่องนอนไม่ดีก็บ่นนอนผิดที่ก็บ่น เอาได้นอนไม่หลับ มันเปลี่ยนที่อันนั้นเรียกว่ามีกายหาเรื่อง จะได้มีจิตมีใจรับรู้อารมณ์อะไรเอาก็หาเรื่องหาเรื่องจุกจิกให้กับตัวเองใครไม่มาก่อเรื่องก็ก่อเรื่องในตัวเองนั่นแหละ สร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองไม่หยุดหย่อน เพราะขาดสติสัมปชัญญะอย่างเดียวเท่านั้นเพราะศีลไม่บริสุทธิ์สติสัมปชัญญะจึงฟั่นเฟือน เพราะฉะนั้นศีลนี่จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องชำระให้บริสุทธิ์สะอาดตามขั้นตอน เมื่อศีลบริสุทธิ์สะอาดดีก็เปรียบเหมือนกายวาจาของเราเป็นพื้นที่ที่ปราบดีแล้ว นอกจากจะปราบดีแล้วยังแถบยังแถมน้ำแต่เติมน้ำเติมปุ๋ยลงไปอีกปลูกฝังอะไรลงไปมันก็จะเจริญงอกงาม ดังนั้นก็จึงสมกับคำที่พระท่านเทศว่า บัดนี้จะได้แสดงธรรมมาเทศนาคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ญาติโยมจงตั้งโสตรปราสาททองทำกายใจให้เป็นภาชนะทองรองรับพระธรรมเทศนา เพราะมีศีลบริสุทธิ์นั่นเอง กายกับใจจึงกลายเป็นภาชนะทองคอยรองรับพระธรรมเทศนา พระธรรมเทศนาที่กล่าวลงไปนั่น เปรียบเหมือนสิ่งที่บริสุทธิ์สะอาดดีแล้วถ้าภาชนะทองของท่านบริสุทธิ์สะอาดถูกขัดฟอกให้สะอาดแล้ว อะไรลงไปมันก็ยังทรงรักษาความสะอาดและบริสุทธิ์เอาไว้ได้ไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่ถ้ามันสกปรกล่ะของสะอาดสะอาดเข้าไปมันก็ปล่อยสกปรกไปหมดนี่แหละ หลักการมันอยู่ที่ตรงนี้ ทีนี้ขอทำความเข้าใจกับบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายอีกครั้งว่า เออการปฏิบัติสมาธิเนี่ย ให้ปัญหาต่างๆที่เรามันยุ่งยุ่งทำให้เราเกิดสงสัยอยู่ไม่หยุดหย่อน ก็คือวิธีการปฏิบัติสมาธิ วิธีการปฏิบัติสมาธิมีหลายแบบเฉพาะสมถวิธีอย่างเดียวมีถึงสี่สิบอย่าง และนอกเหนือไปกว่านั้นก็ยังมีอยู่อีก ทีนี้เฉพาะวิธีวิปัสสนานี่ก็มีมากมาย หลักเกณฑ์ก็ยกเอาธาตุเอาขันธ์เอาอายตนะมาพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะวิธีการนี่มันมีหลาย มันเข้าทำนองที่ว่า หนังสือก้อมต่างคนต่างมี หนังสือก้อมต่างคนต่างมีหนังสือก้อมมันหมายถึงคัมภีร์น้อยๆที่จดมนเอาไว้ คนโบราณเขาจารใส่ใบลานเขาเรียกว่าหนังสือก้อมมันไม่ยาวอย่างดีก็แค่คือ ใครมีมนต์คาถาอะไรก็บันทึกไว้ในนั่นละบันทึกแล้วก็หวงยังกอะไรดี ไม่ยอมให้ใครแตะต้อง อันนั้นเขาเรียกว่าหนังสือก้อมมันคนละคัมภีร์ มันเป็นคัมภีร์ของไสยศาสตร์มันต่างคนต่างเรียนต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างยึด ถ้าเราไปเรียนธรรมะเรียนปฏิบัติแบบเรียนไสยศาสตร์เรายุ่งตาย ยุ่งตายจริงๆ เพราะเราจะประสบปัญหาต่างๆอยู่เสมอว่าการปฏิบัติแบบนี้มันไม่ถูกอย่างนั้นมันจึงจะถูก ทีนี้ตราบใดที่เรายังขัดแย้งยังเถียงกันอยู่ จะเป็นใครก็ได้ ถ้าหากคำพูดนี้มันจะเป็นเหตุให้อาตมาต้องตกนรกก็จะขอเป็นลอยจมอาไป อาบน้ำในหม้อนรกให้มันสบายใจสักหน่อย ที่เราเถียงเถียงกันอยู่ขัดแย้งกันอยู่นั่น เพราะมันมีเหตุอย่างนี้ หนึ่งต่างคนต่างไม่รู้ต่างคนต่างไม่เห็นต่างคนต่างไม่เป็นเจอกันเข้าเถียงกันทันที ประการที่สองฝ่ายหนึ่งรู้ฝ่ายหนึ่งเห็นฝ่ายหนึ่งเป็นอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็น เจอกันเข้าก็เถียงกันขัดคอกันทันที ถ้าหากว่าต่างฝ่ายต่างรู้ต่างฝ่ายต่างเห็นต่างฝ่ายต่างเป็นเจอกันเข้าไม่ต้องคุยกันเอากันแต่เพียงเจอหน้ากันหรือไม่เจอหน้ากัน แต่ภูมิจิตภูมิใจมันเสมอกันยังสัมผัสรู้กันได้ อยู่คนละฟากฟ้าแดนดินยังสามารถส่งใจไปคุยกันได้ทำความเข้าใจกันได้นั่นสำหรับผู้เป็น คนทั้งหลายที่เถียงกันอยู่ในปัจจุบันนี้คือคนไม่เป็น ใครภาวนาแบบไหนอย่างไรก็ตาม นั่นมันเป็นวิธีการเท่านั้น พุทโธก็เป็นวิธีการยุบหนอพองหนอเป็นวิธีการ สัมมาอรหังเป็นวิธีการกำหนดรูปนามเป็นวิธีการกำหนดอะไรเป็นวิธีการ เพราะวิธีการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนานี่กฎความจริงที่เรายอมรับ ก็คือว่าต้องทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ แล้วก็มีสติระลึกรู้อยู่ในขณะจิตที่สัมผัสรู้อารมณ์นั้นๆนี่จุดมันอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเลิกเถียงกันสักที ถ้าใครปฏิบัติแล้วสมาธิมันเกิดขึ้นที่ถูกต้องกันจริงๆเราจะไปพบกันตรงที่สมาธิที่ประกอบด้วยองค์ฌานห้า องค์ฌานห้ามีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา นั่นแหละจุดนัดพบของเราอยู่ที่ตรงนั้น ใครทำสมาธิที่ถูกต้องแล้วเรามีจุดนัดพบกันที่ตรงนั้น พอสมาธิเกิดขึ้นแล้วมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตากำหนดองค์ฌานได้อย่างถูกต้องแน่นอน เข้าใจในหลักการทำสมาธิได้เป็นอย่างดีแล้วหยุดเถียงกันทันที แต่ถ้าหากว่าสมาธิของท่านผู้ใดบริกรรมภาวนาแล้วศิวะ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 เอาพอจิตสงบสว่างปลบลงไปนิดหน่อยพระศิวะมายืนทนโทษอยู่ต่อหน้า น้อมเอาพระศิวะเข้ามาประทับทรงนั่นแหละมันจึงจะเสียงหมู่ เพราะไปเอาผีมาเข้าในจิตในใจกลายเป็นศาสนาผีไปแล้ว ถ้าหากว่าทำจิตสงบเป็นสมาธิลงไปมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา นี่มันเป็นสมาธิที่ประกอบด้วยสภาวะรู้ตื่นเบิกบานแจ่มใสเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นสมาธิของพุทธะ สมาธิพุทธะพุทธะตัวนี้เป็นคุณธรรมที่ทำจิตของคนทุกคนที่ปฏิบัติถึงแล้วให้เป็นพุทธะ ลักษณะจิตเป็นพุทธะจิตจะต้องเป็นอิสระเต็มที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจสิ่งใด ไม่มีใครจะมาช่วยจูงจิตให้ถึงมรรคผลนิพพานได้แต่หากพลังจิตที่อบรมด้วยศีลสมาธิปัญญาแก่กล้าแล้วนั่นแหละ จะปฏิวัติตนไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมจนกระทั่งพระทั่งถึงบรรลุพระนิพพานไปเอง ดังนั้นสาธุชนทั้งหลายพึงทำความเข้าใจให้ดีว่า ไม่มีใครจะมาช่วยดลบันดาลจิตของเราให้เป็นสมาธิ ไม่มีใครช่วยให้เราเกิดปัญญาในสมาธิ ไม่มีใครมาแบกมาหาม มาปรุงเราไปสู่พระนิพพานแต่วิถีจิตของเราซึ่งถูกอบรมให้เกิดคุณธรรมแห่งความเป็นพุทธะ รู้ตื่นเบิกบานเป็นตัวปกติอยู่ตลอดเวลาศีลบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์คือปฏิบัติมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ไม่ปฏิบัติก็เห็นแก่อามิสสินจ้างรางวัล ปฏิบัติเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริง ปฏิบัติเพื่อให้บรรลุคุณธรรมคือความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสร้างคุณธรรมที่ทำคุณคนให้เป็นพระพุทธเจ้า ให้เกิดขึ้นในจิตในใจได้ แล้วจิตของเราจะปฏิวัติตนไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมเองโดยอัตโนมัติ แต่อย่าลืมว่าศีลต้องเป็นหลักประกันความปลอดภัย เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้อง ทำให้บริสุทธิ์สะอาดรู้อยู่กับสิ่งนั้นๆในปัจจุบัน พุทโธเป็นอารมณ์จิต ยุบหนอพองหนอเป็นอารมณ์จิตสัมมาอรหังก็เป็นอารมณ์จิต เมื่อจิตมีอารมณ์ให้มีสติรู้อยู่ กับจิตในขณะที่มีอารมณ์ในปัจจุบันนั้น เมื่อจิตของเราหาอารมณ์มาป้อนให้ตัวเองไม่เป็น เราจึงเอาคำว่าพุทโธเป็นต้นมาป้อนให้กับจิต ยุบหนอพองหนอก็เป็นอารมณ์ที่เราเอามาป้อนให้จิต สัมมาอรหังก็เป็นอารมณ์ที่เราเอามาป้อนให้จิต ในเมื่อจิตมันกินอาหารไม่เป็นหาไม่เป็นต้องจับยัดปากมันป้อนให้มันรู้จักกิน เหมือนเหมือนกันกับเด็กน้อยที่ไม่รู้จักดูดนมไม่รู้จักรับทานอาหาร พ่อแม่ก็ต้องป้อนใส่ปากให้ฉันใด จิตที่ยังไม่มีสมรรถภาพในการที่จะหาอาหารกินเอง หรือเมื่อมีอาหารแล้วไม่มีปัญญาจะกินด้วยตนเองต้องอาศัยคนอื่นป้อน ดังนั้นในขณะที่เราภาวนายังไม่เป็นจิตหาอารมณ์เครื่องรู้เครื่องระลึกของตนเองไม่เป็นโดยลำพัง ต้องหามาป้อนให้ อารมณ์ที่มาป้อนให้นั้น คือบริกรรมภาวนา บริกรรมภาวนาคือจิตนึกอยู่ในคำคำเดียวเช่นพุทโธพุทโธพุทโธสัมมาอรหังสัมมาอรหัง แล้วก็ยุบหนอพองหนอ อันนี้เรียกว่าบริกรรมภาวนา ทีนี้ถ้าหากว่าใครมีความคิดมีสติสัมปชัญญะ พอมีพลังงานหน่อยกำหนดรู้จิตของตนเฉยอยู่ จิตเขาหาอาหารมาป้อนให้กับตัวเองหาอารมณ์มาป้อนให้กับตัวเองได้ เพียงแต่ตั้งใจกำหนดรู้ที่จิตที่ว่างอยู่เท่านั้น ความคิดมันจะเกิดขึ้นเมื่อความคิดเกิดขึ้นแล้วสติรู้ เมื่อตั้งใจรู้จิตมันว่างดูที่ความว่าง เมื่อมันคิดดูที่ความคิด เมื่อมันว่างดูที่ความว่างตั้งใจดูมันไปอย่างนี้ ถ้ามันคิดเร็วขึ้นเอาดูที่มันจะคิดไปถึงไหน อันนี้ทางปฏิบัติสำหรับผู้พอมีสติสัมปชัญญะบ้าง แต่ผู้มีสติยังอ่อน ให้กำหนดบริกรรมภาวนาให้มากๆเข้า ถ้าใครภาวนาให้ได้สมาธิ ให้ได้อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิบ่อยๆเข้ามันเป็นฐานที่สร้างพลังจิต ทำให้จิตมีพลังงานอย่างมหาศาล เมื่อเราต้องการจะคิดค้นพิจารณาอะไรนึกถึงอารมณ์นั้นๆจิตของเราจะไปจับอารมณ์อย่างมั่นคง แล้วทำให้เรารู้ ในอารมณ์นั้นอย่างแน่นอนและแจ่มชัดยิ่งขึ้น จะพิจารณาอะไรมันก็ชัดก็จิตมีพลังงาน และอีกอย่างหนึ่งสมาธิเป็นอุบายวิธีระงับนิวรณ์ห้า กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉา ความใคร่ในกามความพยาบาทความฟุ้งซ่านรำคาญความลังเลสงสัยความง่วงเหงาหาวนอน ถ้าสมาธิขั้นสมถะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันจะหายไประงับไป ยังเหลือแต่จิตที่มีปีติมีความสุขมีความปลอดโปร่ง เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะกำหนดอารมณ์อะไรนิวรณ์ไม่รบกวนเราก็สบาย จะพิจารณาอะไรก็ปลอดโปร่งเพราะนิวรณ์มันระงับไปแล้ว จุดประสงค์ของการทำจิตให้มีสมาธิขั้นสมถะ ก็เพื่อระงับนิวรณ์ธรรมห้าประการนี้ นิวรณ์ห้านี่มันเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติ ถ้าขณะใดมันเกิดขึ้นมาแล้วปราบมันไม่อยู่ตอนนั้น ทำสมาธินี่เอาดีไม่ได้ ล้มเหลวทันทีถ้าพลังของนิวรณ์ห้ามันแรง ที่เรียกว่านิวรณ์ก็เพราะมันเป็นนิวารณะ คอยปิดกั้นคุณงามความดีไม่ให้เกิดขึ้น พอตั้งใจจะเอาดีพับมันจะแย่ทันทีที่แรกมันแย่น้อยๆก่อน ทีนี้พอแย่ไปเราก็ดุกกระดิก รู้สึกเสียวๆสีข้างมันจะเล่นงานใหญ่เลยทีนี้ นั่นกิเลสมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องฝึกสมาธิให้เข้มแข็งได้สมาธิสามารถเข้าสมาธิได้ทุกขณะที่เราต้องการจะเข้าได้ นั่นเป็นอุบายปราบนิวรณ์ เมื่อนิวรณ์มันไม่รบกวนจิตปลอดโปร่งมีโอกาสกำหนดรู้อารมณ์จิตและจิตของตัวเองด้วยความมีสติสัมปชัญญะแล้วจะเกิดสติปัญญาขึ้น เอาดังนั้นต่อไปนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงกำหนดอารมณ์ กำหนดอารมณ์ภาวนาตามที่ตนเคยปฏิบัติมาแล้วอย่างไร จะเปลี่ยนตามคำแนะนำของผู้พูด เพราะได้พูดแล้วว่า วิธีปฏิบัติยุบหนอก็ดีสัมมาอรหังก็ดีพุทโธเป็นแต่เพียงวิธีการ แม้จะปฏิบัติแต่พิจารณา ในภูมิแห่งวิปัสสนาก็เป็นแต่เพียงวิธีการ วิธีการดังกล่าวนี้เมื่อปฏิบัติแล้วเราจะไป